สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ทุกคนอยู่กับช่องของ cakexi นะครับ และก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ ผมอยากจะมาบอกทุกๆคนนะครับว่าผม stream ทุก 1 ทุ่มนะครับ จนถึง 5 ทุ่มนะ ใครที่อยากคุยแบบสดๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดู stream หรือว่ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผม stream ทุกวันนะครับผมตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มนะครับทุกคน แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ ร้าน PowerPay นะ ถ้าไม่ดีจริงไม่กล้ามาแนะนำให้ FC ไปเติมนะครับ เติมง่ายเติมถูกนะครับ แล้วก็ไม่มี refund แน่นอน 100%นะครับทุกคนใช้เพียงแค่ UID กับชื่อในเกมเป็นการยืนยันเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องส่งเมลหรือว่ารหัสเฟซให้กับทางร้านเลยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆเพื่อเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับช่องของ cakexi นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับ ผมจะไปเล่นโหมดโซโล่นะ ไม่ได้เล่นโหมดโซโล่นานแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาแนะนำ combo ที่ค่อนข้างที่จะถึกมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ combo ของตัวละครสเตฟี่นะครับทุกคน <laughs> ก็ตัวนี้นะครับ skill ของเขาค่อนข้างที่จะดีเลยเมื่อ combo กับจัสตินนะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เขาจะสร้างเขตนะครับเป็นพื้นที่วงกลมระยะ 4 เมตรนะครับ แล้วก็จะฟื้นฟูเกราะด้วยทุกๆ 10% ทุกๆ 1 วินะครับทุกคน แล้วก็เวลาเราโดนยิง damage ที่เราได้รับจะถูกลดลง 20% นะครับ ถ้าสมมติโดน AW 101 ก็จะเหลือแค่ 80 อะไรแบบนี้นะครับทุกคน เป็นเวลา 15 วินะ แล้วก็ซ่อมเกราะให้เราเรื่อยๆทุกวิด้วยนะ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับ skill นี้ skill สเตฟี่จะไป combo กับ skill จัสตินนะ
Big things can come from
skill จัสตินก็คือ ผู้ใช้และเพื่อนร่วมทีมในระยะ 12 เมตร สามารถป้องกัน 12% ของความเสียหายนะครับ ก็คือเวลาเราได้รับความเสียหายนะครับ ก็จะมี 12% นี้ไปลดค่าของความเสียหายด้วยนะครับ ก็หมายความว่าถ้าไปบวกกับสเตฟี่ 20% นะครับ เราก็จะมีพลังป้องกันประมาณ 32 นะครับ ตัวสเตฟี่จะลด damage นะที่ได้รับส่วนตัวจัสตินนะครับ
Let me sing you the story
ก็
of you.
จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเหมือนเจมเขาจะตั้งคำให้มันงงนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าครับทำไมไม่ตั้งให้เหมือนกันให้หมด ซึ่ง2 combo นี้นะครับ มารวมกันจะเป็น 32% ผมก็เลยเอาตัวละครแอนดรูมาด้วยนะครับแอนดรูก็คืออัตราความเสียหายของเกราะเรานะครับ จะลดลง 25% นะ ก็คือเกราะเราจะพังยากนะครับ เกราะเราลดความเสียหายไม่พอ และเกราะเราก็จะเพิ่มความทนขึ้นไปอีกนะครับ 10% นะ มันก็จะ combo สเตฟี่นะครับ เพราะว่าสเตฟี่ฟื้นฟูเกราะ 10% ทุกๆ 1 วินะครับ มันก็จะถึกขึ้นนะทุกคน วันนี้ผมจะมาทดลองความถึกนะครับ ก็ผมได้ถอด skin ปืนออกนะครับ เป็นใช้ skin ปืนระดับสีฟ้าหรือก็คือระดับ 35 เพชรนะครับ เวลาสู้กับศัตรูก็จะได้สู้แบบสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับ โซโล่ อย่างเดียวที่ผมไม่ชอบนะครับโหมดโซโล่อย่างเดียวที่ผมไม่ชอบก็คือ เจอแต่เกาะสวรรค์นะครับ ไม่เจอ map อื่นเลยนะ นี่แหละผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นโหมดโซโล่เท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนที่เบื่อเกาะสวรรค์มากๆเลยนะครับ คนลงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ แต่ก็น่าจะไหวอยู่ผมคิดว่าเขาคงไม่ลงรวมกันหรอกมั้ง แต่ที่แน่ๆกับผม1คนละ ไม่เป็นไรครับโหมดโซโล่สามารถ ตุยได้1ครั้งนะครับถ้ายังมี เวลานับถอยหลังอยู่1นาทีนะ โอเค ดาบคาตานะเลยเหรอเพื่อน ไม่ไปฟาร์มปืนดีๆก่อนแล้วค่อยมาเล่น ตรงบ้านกลางยิงกันนะผมขอเพิ่ม EP ไปด้วยแล้วกัน ใช้กองไฟเลยนะครับ เราจะได้มี EP ไว้เล่นนะครับตอนนี้ความถึกของผมมีอยู่2อย่างนะครับก็คือ แอนดูแล้วก็จัสตินนะเพราะ skill กดผมกดไปละ อ้าว โอเคดันไม่ขึ้นหัวเลย ตรงบ้านไฟยังยิงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกัน อ๋อ ต้องเอาตัวนี้ก่อนแล้วแหละ เขาวางระเบิดไว้ตรงหน้าบันไดนะแปลว่าเขาดักมุมไม่ได้นะครับ ต้นเกม CQ ถือว่าคุ้มแล้วครับ เหลือตัวบ้านฟาร์มนะ เขาอยู่ชั้นล่างเหรอ เสียงน่าจะชั้นบนนะครับ มา เดี๋ยวผม จะกด skill สเตฟี่ให้ดูนะครับมาดูว่ามันจะถึกขนาดไหนนะ ดูปืนลูดยิงไม่เข้านะครับ ว่ามีตัวมาอีก 2-1 2-1เอาไม่ลง <laughs> เป้าไม่ล็อก เอา เขาน่าจะตั้งไอวอลไม่ติดนะยิงพื้นไปหลายเม็ดเลยช่วงต้นเกมโหมดโซโล่ค่อนข้างที่จะสนุกนะเพราะว่า บางทีคนเขาลงด้วยกันค่อนข้างเยอะนะแต่มันจะน่าเบื่อช่วงกลางเกมครับ เพราะว่า คนจะกระจายกันทั่วแมปละเราจะหาคนค่อนข้างยากนะครับ เวลาเจอก็เจอแค่คนเดียวอย่างเงี้ย เจอทีละคนเจอทีละคน เหมือนมีคนอยู่บ้านเขียวเลยนะครับ ไม่ขึ้นหัวนะ เดี๋ยวเราลองกดสเตลฟี่ใส่เขาดูก็แล้วกัน เราจะจุกนะครับ นี่เล่นดักซะด้วย มา ปึ๊บ เขาไม่ยิง โอเค <laughs> ยิงเลยก็ได้ ว่าจะโชว์ความถึกอีกซะหน่อยนะ ผมเคยลองโดนลูกซองควง4เม็ดยิงนะครับ ไม่ตายนะ skill นี้เลย โดนเต็มๆด้วยนะครับ หมวกบินเลยอะ เหลือ 17 คนนะ ไม่เจอคนเลยนะครับ วิ่งมาตั้งแต่บีมาสกิเข้าหอนาฬิกานะ ตาล่าผมก็อยู่ไกลมากเลย เดี๋ยวเหยียบ AirDrop แล้วกัน ผมว่าถ้าเราเหยียบ AirDrop เชื่อผมเถอะ เดี๋ยวก็มีคนมา เพราะมันจะมีคนหิวคิวเหมือนเราด้วยนะครับ แบบตามล่าคิว ลงไหม ลงซะด้วย อุ้ย อุ้ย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 สเตฟฟี่ต้องมาละ โอเค โดนยิงตรงไหนอะผมหายไปครึ่งหลอดเลยนะเมื่อกี้ ถ้าไม่มีจัสตินแอนดูเมื่อกี้น่าจะเจ็บมากๆ ตัวข้างหลังก็เริ่มมาแล้วนะครับ ตัวตาล่า เขาถอยหรือเปล่าอ่ะ ถอยเข้าโรงงานแล้วหรือเปล่า ไม่ถอยด้วยนะ โอ้โห มาไม่หยุดไม่หย่อน แต่ก็ดี <laughs> จริงๆอยากให้มาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะ ชอบ ขี้เกียจไปหาเองนะ เดี๋ยวเราไปเก็บตัวตาล่ากันแล้วกันนะครับ เขาน่าจะมาซื้อของหรือเปล่า เหมือนจะอยู่ตรงตู้นะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้อยู่ตู้นะ น่าจะอยู่ใต้อุโมงค์นะครับ เพราะว่าข้างบนไม่มี โอ้คนเหลือ7คนละ ฮันแน่ โอ้ไม่ตายอีก โอเค เหลือ5คนนะไม่นับผมก็เหลือ4คนละเดี๋ยวต้องรีบไป ไล่คิวแล้วแหละ ขออนุญาตซื้อตาล่าเลยก็แล้วกันนะครับ เหลือ3คนแล้ว ขอบวงเลยเหรอ เสียงเท้า โอเค เหลือ2คนนะครับ มา ขอสัก15คิวเถอะ อย่ายิงกันเลยผมขอ15คิว เลขสวย โอ้โห แล้วไปเจอกันอะไรตรงนั้น จบเลยได้14คิวแน่หรืออาจจะ13คิวเพราะผมจะตุย ศพอยู่ตรงนี้อันนี้ศพผมนะ ศพผมยิงไว้ แล้วเขา ไปยิงกันตรงไหนอะทุกคน ขับมาไม่เจอเลย ตัวตาล่าผมตายแถวขอบวงอะแต่ว่าไม่เจอคนที่ยิงนะ ขี้เกียจหาละ เอ้าก็อยู่ขอบวงนี่นะ ทำไมผมขับเมื่อกี้ไม่เจออะ หรือว่าผมตาเซอร์เอง มาเดี๋ยว เราจะชาร์จนะครับโชว์สเต็ปสเตฟี่ความถึกของเขานะ เลือดลดนิดเดียวอะดูดิ ลดทีละ3มาดิ โอเคครับก็ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ skill นี้แนะนำลองเอาไปเล่นได้นะ skill โดนเวลาเราโดนเปิดโดนใส่เนี่ย ถ้าเรากด skill นี้สวนโอกาสรอดก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นโซโล่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าเล่นโซโล่ง่ายกว่าสุ่มทีมนะครับ ใครที่ชอบสายโซโล่นี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับคลิปแล้วก็ช่องด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ